สวัสดีครับ มื้อนี้ห้อยร่มวัวงาม อยู่ต้องยูทูบวัวขายนะครับเด้อ วัวแม่นี่ พ่อของเขาเป็นเจ้ารัก แม่เป็นสายเอ่อ แรงบ้านสิงห์ ที่นี่สิเปิดราคาขายครับผม วัวนี่เป็น ลูกที่สามอยู่ในท้อง ลูกที่สามอยู่ในท้อง ท้องครับเจ้าดวงตะวันนะครับได้สี่เดือนแล้ว สิมาลง ยูทูบขาย ว่าแม่นี่หนังหนาไส้ไงครับลูกที่สามอยู่ในท้อง หยิบเล็บดีครับ สนใจก็โทรมาทักมานะครับเด้อหอยร่มง่วงงามมือนี่ ท้องดวงตะวันได้สี่เดือนแล้วครับผมราคาผมเปิดไปอยู่สองแสนห้าครับผม ต่อรองได้ครับสิขายสิเลิกกิจการเรื่องงัวครับผม ผมมีตำหนิใดๆทั้งสิ้นครับรับประกันตำหนิครับผม เอาแม่ต่อไปได้ครับได้มาดูอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับผม แม่นี่เป็นลูกแดงบ้านสิงห์ เอ่อเป็นงัวลูก ลูกที่สองครับครับดวงตะวันไว้อยู่ผ่านรอบแล้วครับ ผ่านรอบแรกไว้รอบแรกแล้ว ราคาเปิดไว้อยู่แสนหานะครับเออ ต่อรองได้ครับผมสนใจกับโทรมาทักมาห้อยรถหัวงามครับอยู่เต็มรถนี่แหละครับผม สนใจกันโทรมาทักมาราคาเปิดไว้อยู่แสนหาหมื่นบาทครับผม ต่อรองได้เบิดมือครับต่อเท่าไรกับต่อมาครับขายสิขายออกสิเลิกกิจการเลี้ยงงัวครับเพราะว่า เป็นไม่ไหวครับผมเอาแม่ต่อไปครับผม แม่ต่อไปเนี่ยคือเอ่อ เป็นว่า ลูกลูกที่สองอยู่ในท้องครับท้องดวงตะวันได้สองเดือนกว่าครับผม ลูกตัวลูกตัวเก่าเขาเป็นเอ่อ เจ้าโตโน่ครับขายไปแล้ว สนใจก็โทรมาทักมาครับแม่นี่เปิดราคาไว้อยู่ แสนแปดหมื่นบาทครับต่อรองเลยครับผมแดงดีว่ามีกะว่ามีไร่ครับ เป็นลูกที่สองครับท้องครับเจ้าดวงตะวันครับผม ท้องชัดเจนแล้วเศร้าแล้วเรียบร้อยครับผม สนใจก็โทรมาทักมานะครับราคาเปิดไว้อยู่แสนแปดหมื่นบาทครับต่อรองได้ครับผม หอยล่มหัวงามหมองเก่านะครับเด้อ สนใจก็โทรมาทักมาครับเอาแม่ต่อไปครับผม ครับ แม่นี่ก็คือลูกที่ ลูกที่สามคือลูกที่สี่ในท้องนี่แหละครับผม แม่นี่ พ่อเขานี่เป็นแดงกาฬสินธุ์ ส่วนแม่ผมกับว่าหูจักสายกันครับสืบกันมากครับผม ตอนนี้ทับเจ้าดวงตะวันไว้หัวจะได้ อาทิตย์หนึ่งนี่แหละครับผม อันนี้ก็ว่าว่าท่านรับประกันท้องครับผมพอเอาเพิ่งผสมไป เขาได้ก็เปิดราคาอยู่แสนหกหมื่นบาทครับผม สนใจก็โทรมาทักมานะครับเด้อ หอยล่มง่วงงามพิกัดอยู่ บ้านหนองยาแพทย์จังหวัดขอนแก่นครับ สนใจก็โทรมาทักมาได้นะครับเด้อ หอยล่มง่วงงาม สนใจก็โทรมาทักมาได้นะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรสิขึ้นไว้ในหน้าจอให้เห็นได้อยู่มั้ย เบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่ง เก้าเจ็ดสี่ หนึ่งสามหนึ่งเก้า ครับผม ครับกระโทรมาทักมาได้นะครับเด้อเต็นรถห้อยล่มหรือว่าของว่าห้อยล่มอยู่นี่ คือมันเห็นบ่ไหวแล้วครับสิขายออกไปครับผม กำลังบ่เพียงพอครับผมมีมีแต่ใจแต่ว่ากำลังบ่เพียงพอสิขายเท่าไรก็สิขายก็ขายออกไปครับต่อเท่าไรก็ต่อมาครับ คือ มันเลี้ยงบ่ไหวแล้วครับสิขายออกไปมีแต่งัวเก่งๆครับเดี๋ยวนี้รับประกันเลยสายเลือดเก่งสายเลือดดี ว่าบาซิลเลือดร้อยครับผม ครับบัดนี้ก็สิ กราบลาสวัสดีเอ่อ เอฟ ซี ช่องต้องไบโอเทคนะครับนะ สวัสดีครับ